พอละ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาใส่นะครับกันสะบัดนะครับ O-ring Laser นะครับกับขากันสะบัดนะครับแบบไม่ต้องเชื่อมโคลงนะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นกันสะบัด O-ring Laser นะครับตัวสั้นนะครับ อันนี้ก็คือจะมาใส่เวฟเราจะไม่เชื่อมโคลงเลยนะอ่ะมาดูใกล้ๆครับผม อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับจะเป็นชุดแปลงขากันสะบัดนะครับ อ่ะนี่นะครับมันจะเป็นแบรนด์ของ เอ ดับเบิลยู เอส นะครับอันนี้ก็จะมีความแม่นยำนะครับแล้วก็เป๊ะนะอันนี้นะ แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นกันสะบัด O-ring Laser นะครับ จะเป็นตัวสั้นนะครับตัวนี้ อันนี้จะเป็นรหัส เอส ดี นะครับศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวสั้นนะครับ อันนี้เป็นตัวสั้นก็คือมาอุปกรณ์ครบแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าวิธีติดตั้งนะครับติดตั้งยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะครับผม อันนี้นะครับเราก็เริ่มรื้อก่อนเลยนะครับผมก็คือจะรื้อพวกชุดตรงหน้ากากหน้าก่อนเลยนะ รื้อหน้ากากหน้านะครับแล้วก็รื้อตรงช่วงบังแต่ตรงนี้นะครับแล้วก็ รื้อตรงบังลมฝั่งตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่รื้อกันนะครับผม
One, two, three, four.
อันนี้นะครับก็จะเริ่มใส่ที่แป้นอันนี้ก่อนนะครับผม นี่เลยนะครับเราก็เริ่มใส่แป้นนี้นะครับตรงหูยึดตะกร้านะครับอ่ะเดี๋ยวให้ช่างใส่นะครับก่อนใส่นะครับก็แนะนำนะครับให้ใส่กันคายนะครับผม อ่าให้ใส่กันคายไปนะครับ ประมาณนี้เลย อ่ะ นี่นะครับผม แล้วก็ร้อยเข้าไปในตรงรูหูยึดตะกร้าตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับใส่เข้าไปได้เลยนะครับผม ใช้หกเหลี่ยมหกมิลนะครับไขเข้าไปได้เลยครับ นี่เลย นี่นะครับหลังจากที่เราไขตรงนี้แน่นเรียบร้อยแล้วนะก็จะมีขาอีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวแปลงต่อขึ้นไปด้านบนนะครับผมอ่ะเราก็จะมาใส่ตรงช่วงตรงนี้นะครับตรงช่วงแป้นตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับจะคือจะต่อกันอย่างนี้นะครับ อ่ะทุกอย่างเราก็จะเน้นใช้กันคายทั้งหมดเลยนะครับผม เพราะว่ามันจะเป็นกันคายนะครับเดี๋ยวเราจะมาย้ำปอนอีกทีนะครับเราจะมาย้ำประแจปอนเพื่อความแน่นนะครับ อีกทีหนึ่งอ่ะนี่ครับผม ใส่ง่ายๆครับผม มันเป็นเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้เราไม่ต้องเชื่อมโครงแล้วมันเป็นสูตรสำเร็จแล้วนะครับผม เพื่อนๆก็สามารถเอาไปติดตั้งเองกันได้นะครับเผื่อเพื่อนๆท่านไหนนะครับ อยากจะซื้อของไปแล้วก็ไปทำเองนะครับผม ทางเราก็มีสินค้านะครับพร้อมจะส่งนะครับผม ราคาปลีกส่งราคาช่างสอบถามได้นะครับแล้วก็ อ่ามีคำแนะนำให้นะครับในการใส่นะครับ นี่เลยประมาณนี้เลยนะครับ ครับ พอละ อ่านี่นะครับเราก็ต้องมาตัดตรงติ่งตรงนี้ออกก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มตัดตรงแฮนด์ตรงนี้ออกก่อนนะครับเพื่อที่จะให้อ่าตัวกันสะบัดมันเข้าไปได้นะครับแล้วก็ตัวตัวแปลงข้องงอเก้าสิบตรงนี้นะครับก็จะลอยเข้าด้านในได้เลยนะนี่นะครับบูชจะอยู่ข้างนอกนะครับไอตัวเหล็กเก้าสิบนี้อยู่ช่วงกลางนะครับระหว่างน็อตอ่ะเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ อ่ะนี่นะครับหลังจากที่ตัดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บงานนะครับใช้ตะบงตะไบเก็บงานกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับเราก็มาวัดต่อนะครับ อ่ายังติดอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องตัดเพิ่มนะครับ อ่านี่นะครับพวกหูนะครับพวกหูเหล็กตรงนี้นะครับก็ใช้ครีมหนีบออกได้เลยนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่นะครับให้มันโล่งแบบนี้นะ นี่นะครับก็ตัดออกมาให้มันเป็นเหลี่ยมประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะให้น็อตมันเข้าไปได้ง่ายนะครับผมนะตัดทั้งซ้ายและขวานะครับเพื่อนๆอ่ะนี่นะครับฝั่งนี้ก็ตัดออกประมาณนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับ อ่ะก็จะเข้าร่องประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นแบบนะครับแบบที่เอาไว้วัดนะครับว่าจะเข้าประมาณรูช่วงไหนนะครับอ่ะเนี่ยเราก็จะ mark เอาไว้นะแล้วก็เอามาเทียบกับอันนี้นะครับก็คือจะกะระยะเอานะเพื่อนๆนะ เราก็กะระยะเอาคร่าวๆนะครับว่าตำแหน่งจะอยู่ช่วงประมาณไหนนะ อ่ะนี่นะครับเราก็จะเริ่มเจาะตรงช่วงประมาณนี้ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเจาะกันเลยนะครับ เพื่อความมันจะได้ไม่ได้รูใหญ่จนเกินไปนะครับรูมันจะได้ไม่ต้องเวอร์จนเกินไปเราต้องมีแบบนะครับ นี่นะครับเจาะไว้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็เจาะประมาณนี้เลย ค่อยๆเล็มนะครับค่อยๆเล็มนะครับ อ่าค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆนะ ตำแหน่งรูก็เข้าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาแต่งเหลี่ยมเอาอีกนิดนิดหน่อยๆนะเพราะว่ารูมันต้องใหญ่นะครับเพราะว่ามันต้องเข้าเดือยตรงนี้นะเดือยตรงนี้หัวมันใหญ่นะครับก็เลยต้องปาดให้มันใหญ่พอดีหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาต้องเก็บงานตรงช่วงตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับนิดนึงนะครับปาดตรงนี้อีกนิดนึง นะครับเดี๋ยวตอนเสร็จนะครับว่าจะออกมาเป็นประมาณไหนนะครับ นี่นะครับก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเราเวลาใส่เสร็จแล้วนะ นี่เลยนะครับปาดชุดสีนะครับ ให้มันเข้ารูปนะครับ อ่ะด้านลงด้านหน้านะครับปาดเก็บงานเรียบร้อยนะ นี่เลยนะครับ อ่า ผลล่องนะครับประมาณนี้เลย นะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับส่งมาทำได้นะครับรถหรือว่าอ่าจะซื้อชุดแปลงนะครับไปใส่เองก็ได้นะครับผม จบงานง่ายๆนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็ใส่เป็นโช้คหลัง ปาดสองรูแบบนี้ด้วยนะครับลูกค้าก็ซื้อโช้คที่เราแล้วก็พร้อมใส่นะครับ คันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงนะครับฝากกดถูกใจฝากกด subscribe นะครับผมฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะมารีวิวเรื่อยๆนะครับสำหรับการจัดสภาพการแต่งรถนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ